รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย แว่นท็อปเจริญ ดี แท็ก Super สี่ จี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เรากลับมาพบกันที่นี่นะครับช่อง เก้า MCOT HD นะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาแบบนี้นะครับกับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็ผมนะครับก็พูดคุยกันทุกๆค่ำคืนนะครับแล้วก็เชิญชวนท่านมานะฮะขบคิดกันในบางประเด็นปัญหาเนี่ยเราสองคนก็ไม่พอต้องอาศัยความเห็นจากท่านด้วย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะฮะเพื่อความคึกคักทางหน้าจอนะครับก็ส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มา สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 นะฮะมีเสื้อสุดสวยยิ่งถกกนกซักหาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่รายการนี้วันนี้ก็จะชวนอาจารย์คุยเรื่องเอ่อบนท้องถนนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าอาจารย์จะเห็นดีด้วยหรือเปล่า
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
คือทางกรมขนส่งทางบกกรมการขนส่งทางบกนะฮะเขาจะปรับนโยบายในการออกใบอนุญาตใบขับขี่ฮะให้สำหรับคนที่จะมาขอใบขับขี่รถสาธารณะพวกคนขับแท็กซี่อะไรเนี่ย
โชเฟอร์แท็กซี่
ใช่จะต้องไปทดสอบขับรถบนท้องถนนจริง
เดียนก็ว่ามันก็ควรจะต้องขับบนท้องถนนจริงสิคะ สอบขับรถธรรมดาก็ควรจะต้องออกถนนจริงค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาไม่ใช่นะฮะ
ก็ไปขับอยู่ในคอกที่เขาตั้งไว้อะค่ะ
ใช่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่นั้นนะคะ
หัดเลี้ยวหัดจอด แล้วก็มีอบรมใช่ไหม
ใช่
เออแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยคนที่จะเป็นโชเฟอร์รถแท็กซี่รถสาธารณะเนี่ยจะออกใบขับขี่ได้คุณจะต้องไปทดสอบนะฮะบนถนนจริงนะครับเพื่อดูในเรื่องของเอ่อความปลอดภัยเรื่องความรับผิดชอบต่อชีวิตผู้โดยสารความชำนาญเส้นทางเขาจะให้คุณไปทดสอบเนี่ยอย่างน้อยสองกิโลทั้งไปและกลับนะครับแล้วก็ดูวิธีการเตรียมการออกรถดูวิธีการขับรถไปตามเส้นทางที่กำหนดดูการหยุดรถเมื่อสิ้นสุดการทดสอบนะครับเขาจะมีคะแนนให้และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอาจารย์ฮะคนที่จะมาสอบใบขับขี่ขับรถสาธารณะจะต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมนะหรือ
อ๋อเหรอ
หรือพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าสามปีนี่นี่นะฮะคือต้องพ้นโทษมาแล้วเนี่ยก็ต้องเกินสามปีขึ้นไป
ทำไมต้องนานขนาดนั้นล่ะ
อันนี้เขากำหนดอาจารย์เห็นว่าข้อนี้เป็นยังไง
อ้าวติดคุกคดีตบตีกันเมียหลวงเมียน้อยก็ขับรถไม่ได้สามปีมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ
ประวัติอาชญากรรมประวัติอาชญากรรม
คือฆ่าคนตายเหรอคะ
อะไรประเภทนี้ลักทรัพย์หรือว่าข่มขืน
เดียนคิดว่าเราเราติดคุกไปแล้วเราก็จบกันไหมคะยังจะต้องมีมลทินติดมาอีกสามปีไปรับจ้างขับแท็กซี่ก็ไม่ได้หรอคะ
จี้ นี่ฮะ
ออกจากคุกมาทำมาหากินก็ไม่ได้ใครก็ไม่จ้างทุกคนก็รังเกียจ
ก็ในระหว่างที่ยังไม่ครบสามปีก็ไปทำอย่างอื่นก่อน
ทำอะไรล่ะใครก็จะรับเข้าทำงานล่ะเขาก็กลัวกันหมดคุณอย่าลืมว่ามันเป็นอาชีพที่หางานได้ง่ายที่สุดนะคะคุณกนกแค่คุณมีเงินมัดจำหรือมีคนค้ำประกันคุณก็ออกรถได้วันนี้กลับมาได้เท่าไหร่หักค่าเช่าไปคุณก็เลี้ยงตัวได้เนี่ยคิดว่ามันเป็นโอกาสทองสำหรับคนที่ไม่มีอาชีพนะคะ
คือผมเข้าใจว่าผมไม่รู้นะเข้าใจว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ยคงจะกำหนดช่วงระยะเวลาสามปีให้คนนั้นเนี่ยนิ่งพอสมควร
ขอโทษนะคะเขาไม่กลับไปมีอาชีพเดิมกับอีตอนขับรถแท็กซี่ถ้าเกิดคนจิตมันจะเป็นโจรแล้วมันจะไม่ยังไม่กลับใจออกมามันก็ทำอาชีพไหนมันก็เป็นหมดอีกละค่ะ
ก็ไม่รู้อันนั้นก็แล้วแต่หน่วยงานไหนจะรับผิดชอบไป
แล้วขอโทษนะคะเวลาเดียนจะไปสอบขับรถแท็กซี่เดียนจะต้องไปสอบสองกิโลเมตรใช่ไหมคะ
อย่างน้อยใช่ฮะ
สองกิโล
บนถนนจริง
บนถนนจริงมีครูสอบเพียงพอไหมคะคนสอบวันละห้าร้อยคนนะคะ
เออมันอาจจะนานขึ้น
ใช
มันอาจจะนานขึ้นนะฮะ
่ แต่เดียนเคยเจอนะคุณกนกคะเดียนเคยขึ้นแท็กซี่นะพอบอกเสร็จปุ๊บเข้าไปนั่ง ไปไหนครับสะพานควายไม่ไปอ๋อเดียนก็ต้องลงอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วนะคะพอเข้าไปถึงเสร็จไปไหนครับสะพานควาย
เออ
ไปทางไหนครับ
อ๋อเขาเพิ่งขับ
เขา เขาถามเดียนว่าไปทางไหนคือเขาไม่รู้ทางเลย
อืมอืมมีมี
แล้วเขาก็พูดดีบอกว่าบอกผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปได้ทุกที่เพราะผมไม่เคยเส้นทางปกติผมขับอยู่ฝั่งธน
เออ
ก็เป็นคำพูดที่ดูสวยงามแต่เดียนดูออกเลยละคะเพิ่งขับรถแท็กซี่วันแรกๆไม่รู้ถนนนะคะเดียนกลัวมากเลยไฟเขียวไฟแดงอยู่ตรงไหนอะไรก็ไม่รู้อันนี้เดียนว่าถ้าคนไม่รู้เส้นทางเนี่ยมาขับรถสาธารณะเดียนว่าน่ากลัวค่ะ
เออ ฉะนั้นอาจารย์ก็ค่อนข้างจะเห็นด้วย
เห็นด้วยกับการที่สอบแต่ขอโทษนะคะอีกสองกิโลเนี่ยมันวัดผลสำฤทธิ์ของการขับรถแท็กซี่ได้ดีจริงเหรอคะ
น้อยไปหน่อยไหม
ทำไมไม่มีชั่วโมงคะ
อื
อย่างเช่นคุณขับรถเป็นเวลาสามเดือนเสร็จแล้ว
ม
no complain เจ้านายมาเซ็นรับรองหรืออะไรก็ตามมันต้องมีลำดับขั้นไหมคะ
อืมที่อังกฤษนะฮะที่อังกฤษซึ่งแท็กซี่เขามีชื่อเสียงมากนะฮะเวลาสอบใบขับขี่เขาจะได้มาเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานและเขาก็ทำคล้ายๆแบบไทยและเขาจะทดสอบด้วยว่าเอ่อถ้าสมมุติว่ามีเขาจะทดสอบว่ามีเรียกจากตรงนี้ไป airport คุณใช้เส้นทางไหนเขาจะให้บอกเลยบอกบอกและถ้าสมมุติตรงนี้มีอุบัติเหตุตรงนี้มีไฟไหม้คุณจะใช้เส้นทางไหนต่อไปเขาจะดู
ค่ะ
นะก็คล้ายๆแบบเรา นะ
แต่เดียนว่าของเราก็มีอะไรนะคะ อี navigator ไม่ใช่เหรอคะก็ขับไปตามเส้นมันก็ได้นี่คะ
ใช่ ใช่
แต่ navigator มันก็เคยหลอกเดียนนะคะมันบอกว่า turn left เลี้ยวซ้ายโอ้ยเลี้ยวได้ไงมัน one way มาค่ะเดียนก็เคยโดน
<laughs> มันไม่รู้ มันไม่รู้
ใช่ไหมคะเข้าใจค่ะแต่เดียนคิดว่าถ้าลองตัดใจนั่งแท็กซี่นะคะถ้าเป็นเดียนเดียนเรียนคุณผู้ชมนะคะไปเส้นทาง main ปกติเส้นทางมาตรฐานเดียนว่าดีกว่าลัดเลาะค่ะ
อืมเอาเป็นว่า
เดียนไม่ค่ะ
คุณโชเฟอร์หรือว่าคุณที่กำลังจะเป็นโชเฟอร์จะยึดอาชีพนี้เตรียมตัวเลยนะฮะกรมการขนส่งทางบกใบขับขี่จากนี้ไปถ้าขับรถสาธารณะนั้นจะต้องไปทดสอบบนถนนจริงนะฮะและคุณต้องรู้เส้นทางพอสมควร
ค่ะ และเดียนขออีกหนึ่งอย่างนะคะอยากจะเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ที่ดีนะคะต้องอบรมกิริยามารยาทในการพูดจาในเชิงที่เป็นมิตรนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนค่ะจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองมหาศาลนะคะ
ถ้ารู้ภาษาใช่ไหมซึ่งไม่ยากเลยอาจารย์ใช่ไหมเรียนรู้ประโยคพื้นๆไม่กี่ประโยคแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ ไม่ยากค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูในเรื่องของตาบอดสีกับการเป็นนักเรียนเนี่ยมันมีความสำคัญแค่ไหน
ตาบอดสี
ตาบอดสีใช่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าให้
ไม่ใช่แบบคุณนะ
ผมตาบอดเลย
อ่าคุณตาเล็กตาใหญ่
<laughs> ตรวจตาบอดสีนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาทั่วประเทศ
เหมือนตอนเดียนโตเป็นวัยรุ่นเดียนไปสมัครเรียนที่วิทยาลัยครูเขาไม่ให้เดียนเรียนอาหารเขาไม่ให้ผู้ชายเรียนกับข้าว
อาจารย์ก็เลยเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้มันคืออะไรพูดอีกทีสิ